สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ สอง เดือนเนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะที่ร่วงแตะระดับ หนึ่งจุดห้าสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับต่ำสุดในรอบ สี่ สัปดาห์และสถานการณ์การตึงเครียดระหว่างสหรัฐและรัสเซียนะคะโดยสหรัฐประกาศคว่ำบาตรรัสเซียพร้อมขับไล่ทูตรัสเซีย สิบ คนออกจากประเทศ ด้านเงินบาทเช้านี้นะคะแข็งค่าขึ้นบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศปรับตัวขึ้นไม่มากเท่าที่ควรฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตเป็นขาขึ้นในระยะสั้นโดยปรับขึ้นทดสอบแนวต้านนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านไปได้นะคะจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ด้านแนวรับนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท เก้าสิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับบวกขึ้นไป สองร้อยห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะทางสมาคมค้าทองคำจะมีการประกาศราคาออกมากี่ครั้งนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ